รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห แหมเวลานี่มันน่าดูจริงๆเลย
เวลามาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีครับโมโมดครับ
เวลามาแล้วอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนวินนะฮะคุณผู้ชมครับที่ไม่ใช่อะไรฮะเพราะว่าเราอยากดูเวลาอยากดูนาฬิกาอยากดูอะไรให้มันนานๆเพราะว่าวันนี้นะฮะเราสองคนเนี่ยบุคลิกภาพบอกได้เลยว่าเต็มร้อยนะฮะถึงแม้ว่าหน้าตาอาจจะสู้น้องเคนไม่ได้แต่การแต่งตัวเนี่ยบอกเลยนะครับว่าวันนี้เราดูดีมากๆนะครับแล้วคุณผู้ชมก็สามารถดูดีได้
ครับ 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 <laughs> ครับ ครับ
วันนี้นวินเลยหยิบเลยนะฮะแบรนด์ดังจากฮ่องกง
ครับ
ที่ชื่อว่าไมกี้นะครับวันนี้ไมกี้ไทยแลนด์อยากให้คนไทยดูดีแล้วก็จ่ายไม่ต้องแพงนะฮะแล้วก็เสริมบุคลิกภาพของเรา
ถูกต้อง
ให้เรียกว่าเต็มร้อยเลยนะฮะหน้าตาไม่ว่าแต่ว่าบุคลิกภาพต้องมาก่อน
แน่นอนครับต้องดูแลตัวเองให้ดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้า
ถูกต้อง
ไมกี้ก็เลยนำนาฬิกาเซตนี้มาให้กับผู้ชมในราคาแบบพิเศษจริงๆย้ำเลยนะครับว่านี่คือมาตรฐานระดับดีไซน์ระดับโลกจริงๆ
ครับ อืม
เลือกการสวมใส่รวมไปถึงทั้งเซเลบดาราต่างๆมากมายแต่วันนี้ไมกี้ฮ่องกงมาถึงเมืองไทยแล้วให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของครับโปรนี้บอกโปรกันก่อนดีกว่าว่าถ้าพลาดแล้วพลาดเลย
ครับ
นี่คือนาฬิกาเรือนสีทองคุณผู้ชมครับย้ำว่าเรือนสีทองให้คุณไป1เรือนก่อนราคาปกติ 1,990 บาท
อืม
ถ้าคุณโทรมาทันนะครับเข็มขัดหนังเอาไปเลย1เส้นครับสีไปให้นะครับแว่นตากันแดด
ว้าว
UV 400อีกหนึ่งอันเสื้อยืดคอกลมอีก1ตัวกระเป๋าทรงสปอร์ตใบใหญ่คละสีคละลายอีก1ใบ
โอ้โห
กระเป๋าคาดอกคละไปให้อีก1ใบและ30แรกสุด30 สายแรกสุดพิเศษครับนาฬิกาสายหนังทรงสปอร์ตคละแบบไปให้อีก 1เรือนย้ำว่า30
ครับ
สายแรกเท่านั้นครับของแถมกับนาฬิกาทรงสปอร์ตสายหนังเนี่ย 1,290 เอาไปฟรีๆทั้งเซตนี้ 5,830 บาท สุดพิเศษกับไมกี้วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,090 บาทครับ
พูดมาทั้งหมดทั้งมวลก็คือที่คุณเห็นหน้าจอเนี่ยคุณจ่ายไปแค่
อีกอย่างหนึ่งนะวิน
1,090 บาท
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าต้องรีบบอกก่อน
ครับ
ถ้าเครื่องซื้อไปแล้วมีปัญหา รับประกัน 1 ปี ไม่ซ่อมนะครับ เปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลย
โอ้โห
กล้าเปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลย
เราให้ของใหม่เลยทันทีนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือแบรนด์ดังนะฮะอย่างที่บอกว่าจากฮ่องกงเลยนะครับ
ถูกต้อง ครับ ครับ
ไมกี้เนี่ยผมเคยไปที่ฮ่องกงนะฮะบอกได้เลยว่านาฬิกาแบบนี้นะมีไม่ต่ำกว่า500เหรียญนะครับคูณ 5เข้าไปประมาณ 2,000 3,000 นะฮะคุณผู้ชมครับแต่วันนี้มาถึงเมืองไทยแล้วกับไมกี้ไทยแลนด์นะฮะคุณผู้ชมลองดูนิตยสารนะครับที่ผมหยิบมาแล้วก็เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูว่านี่คือโฆษณานะครับ
โอ้โห ครับ
ad ของเขาที่เขาลงเนี่ยเป็นไงสวยดูดีหรูหราโอ้โหนิยมมากอ่ะ
ใช่ครับ อย่างที่บอกนะครับว่านอกจากจะลง ad ต่างๆ มากมายแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเซเลบดารานักแสดงทั้งไทยทั้งต่างประเทศ คือผมกำลังจะบอกว่านี่คือทรงยอดนิยม
ครับ
เป็นนาฬิกาทรงยอดนิยม ซึ่งเป็นนาฬิกาสายเหล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซเลบดาราทั่วไป ไม่แต่ผู้ชายหรือผู้หญิง
ดังๆทั้งนั้นน่ะ ครับ
เขาก็สวมเลือกใส่เหมือนกันกับนาฬิกาสายเหล็ก และเป็นดีไซน์คล้ายๆกับไมกี้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมครับเราเป็นคนไทย
ใช่แล้ว
วันนี้กลับเดินทางมาจากฮ่องกงให้คนไทยได้เป็นเจ้าของสวมใส่เพื่อความสุขุม เพื่อความเข้ม เพื่อความวางมาดและเพื่อความยกระดับตัวเองให้ดูดีขึ้น
ใช่นะฮะ
ในราคาแค่ 1,000 กับ 90 บาท
ถูกต้องนะครับวันนี้บอกคุณผู้ชมเลยซื้อไปให้ใครใครก็ต้องร้องว้าวนะฮะเพราะว่าดูนี่ packaging นะฮะที่มาจากฮ่องกงดูดีมากวันนี้จะมอบของขวัญให้กับตัวเองก็ได้นะครับกับไมกี้หรือจะมอบให้กับคนที่คุณรักนะฮะไปแบบนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากแล้วก็ขึ้นชื่อว่าฮ่องกงของก็แพงอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่านาฬิกาที่เราสองคนใส่ว้า
ครับ โอ้โห ครับ ครับ แน่นอน ครับ โอ้โห
นี่
คือดูเท่ใส่ชุดแบบไหนก็ได้อ่ะ
ดูเท่มากเลยไง นี่เห็นไหมฮะหน้าปัดสีดำแล้วก็ตัดกับสีทองนะฮะสีทองแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นทอง 24K
ครับ
เดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อนนะฮะเริ่มต้นจากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆของเขาเนี่ยคือเขาเป็น stainless steel 100% ไม่มีนิกเกิลนะฮะใครที่เคยใส่นาฬิกาแบบนี้แล้วมันคันมันมีผื่นแดงพวกนี้คือมันผสมนิกเกิล
ครับ มันปลอม
แล้วก็พอผิวหนังของเราไปโดนเหงื่อมันผสมกันไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการระคายเคืองตัวนี้ไม่มีแน่นอนนะครับอันนี้คือ
ครับ
stainless steel 100% นะครับและการยิงสีทองแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับสีทองแบบนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็น
โอ้โห
stainless เนี่ยนะฮะเขาจะใช้วิธีการยิงเป็นยิงเลเซอร์นะครับยิงเลเซอร์แบบ
ครับ
IPG ยิงเข้าไปเลยนะฮะทำให้สีทองเนี่ยมันเงางามแล้วก็คงทนแล้วก็สวยมากๆนะครับนี่เห็นไหมฮะเสริมบุคลิกภาพของคุณคุณผู้ชมครับผมให้ดูนิดนึงว่าปัญหาหลายคนที่เวลาใส่นาฬิกาแบบนี้แล้วมันหลุดบ่อย
ครับ ครับ
คือเขามีล็อกแค่ชั้นเดียวแต่ของเราเนี่ยมีล็อกถึง2ชั้นผมจะแกะให้ดูนี่คือล็อกชั้นที่1 ชั้นที่2เนี่ยเห็นไหมฮะด้านข้างเนี่ยเขาจะมีตัวปลดล็อกนะฮะเราสามารถปลดล็อกได้นะครับพอล็อกชั้นที่1ล็อกชั้นที่2ก็จะปลดได้แบบนี้แล้วเวลาใส่มันก็จะแน่นขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้ไม่หลุดนั่นเองคุณโมดครับ
ครับ ปลดล็อก ใช่ เห็นไหม โอ้ นั่นคือความพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อให้คนที่สวมใส่และมีความมั่นใจบางทีนาฬิกาหลุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ถูก
วันนี้ล็อกระบบ2ชั้นครับนอกจากเรื่องของตัวเรือนแล้วก็ดีไซน์คุณผู้ชมครับสายเข้าแล้วนะครับ 1,000 กับ 90 บาท 1,000 กับ 90 บาทได้ไปทั้งเซ็ตมีปัญหาไม่ซ่อมเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันที
เปลี่ยนเลย
ความพิเศษนอกจากตัวสายยังไม่พอครับเรื่องกลไกการทำงานแน่นอนครับนาฬิกาต้องเดินแบบเที่ยงตรงหน่อยนี่คือนาฬิกาที่ต้องบอกว่าเวลาที่คุณสวมใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะดูเวลาคุณก็ดูได้อย่างแม่นยำเพราะว่านี่คือหน้าปัดนะครับเป็นแบบ
ครับ ครับ
boy size boy size คืออะไรครับขนาดมาตรฐาน 40มิลลิเมตรเดินแบบเที่ยงตรงครับกลไกการทำงานแบบ Japan Movement แล้วก็มีระบบกันน้ำครับคุณจะใส่ล้างมือตากฝน หรือจะว่ายน้ำแบบเบาๆก็สามารถใส่ได้เหมือนกันครับพื้นสีดำให้บ่งบอกถึงความเข้มสุขุมและบริเวณภายในก็มีลายน้ำให้กับคุณมองเห็นในเวลาแบบแสงน้อยๆด้วยนี่คือความพิเศษของตัวกลไกการทำงานของนาฬิกาไมกี้วันนี้หล่อครบทุกสไตล์จริง
ครับ ในเวลากลางคืน ครับ
1,090 บาทครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วนะครับเห็นแบบนี้เนี่ยนะฮะหน้าจอของเขาหน้าปัดของเขาเนี่ยนะฮะมันเป็นแบบ
ครับ ครับ
Hardlex เป็นกระจกแบบเรียกว่าทนทานมากๆนะครับผมเลยหยิบเอาตารางที่เปรียบเทียบนะฮะความแข็งแรงของวัตถุต่างๆนะครับ material ไล่ลงมาเรื่อยๆนะฮะมันจะมีตั้งแต่ระดับ
ครับ
1 2 3เนี่ยไล่ไป 5 6 7อ่ะให้ดูตรงนี้ครับ
โอ้โห
Hardlex นะฮะที่คุณโมดใส่อยู่นะครับหน้าจอหน้าปัดเนี่ยคือระดับ 8 แต่ถ้าเป็น
ครับ โอ้โห
diamond ก็คือเพชรเนี่ยเราขึ้นชื่ออยู่แล้วมีความแข็งแรงมากคืออยู่ในระดับ 10 ดังนั้นมันต่างกันอยู่แค่
โอ้โห
2 ระดับเท่านั้นถือว่าแข็งแรงทนทานมากๆครับคุณโมดครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับแข็งแรงขนาดนี้แต่ในราคาแค่ 1,000 กับ 90 บาทได้ไปทั้งเซ็ตนะครับย้ำว่าเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีถ้ามีปัญหาครับถ้าพูดถึงนาฬิกาสายเหล็กสายสเตนเลสเนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับราคาระดับมาตรฐานนี่
ครับ โอ้
500,000 กว่านี่คือราคาจริงๆมีคนซื้อใส่จริงๆนะครับ
ม
900,000 กีว่าก็มีครับหรือจะเป็นในส่วนของราคาที่ย่อมลงมา 400,000 กว่าก็มีหรือแม้แต่อีกบางแบรนด์บางรุ่นก็ 500,000 กว่าแต่ผมย้ำว่าวันนี้โลกทั้งโลกนิยมกันมากที่สุดคือนาฬิกาสายสเตนเลสและวันนี้กลับมาให้กับคุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของกับไมกี้นี่คือไมกี้จากฮ่องกง
ถูกต้อง
เดินทางมาถึงเมืองไทยให้คุณผู้ชมได้สวมใส่อย่างมั่นใจครับ 1,090 บาทเองครับ
ใช่แล้วนะครับเราเก็บเงินแสนไว้ในกระเป๋าดีกว่านะฮะแล้ววันนี้จ่ายเพียงแค่
โอ้จริงๆ ครับ
1,090 บาทและเราได้ดีไซน์นะฮะที่เป็นระดับแบบหลักแสนน่ะ
ถูกต้อง
มาอยู่ในข้อมือของคุณเสริมบุคลิกภาพนะฮะติดต่อทำธุรกิจการค้าอะไรก็น่าเชื่อถือนะครับหรือว่าจะใส่เที่ยวก็ได้เรียกได้ว่าวันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับคุ้มค่าอย่างเดียวไม่ได้สวยอย่างเดียวไม่ได้รายการของเราต้องคุ้มค่าถึงที่สุดวันนี้เราจะทดลองให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะว่าความแข็งแรงของ
ใช่ ครับ แน่นอน
Hardlex นะฮะหน้าปัดเป็นอย่างไรเริ่มต้นที่กุญแจรถกันก่อนนะฮะผมจะขูดให้ดูเลยนะครับเห็นไหมฮะขูดแบบนี้นี่เสียดายไหม ไม่ต้องเสียดายนี่ผมเอานี่สว่านไขควงนี่ไปเลยนะฮะแล้วให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าร่องรอยต่างๆมันไม่มีเลยคุณผู้ชมไม่มีเลยเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งว้าวนะ
เสียดายครับ โอ้เดี๋ยวก่อน โอ้โห ครับ
ผมขออนุญาตนี่ อีกทีอีกที
โอ้โอ้
นี่แล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมว้าวทีเดียวฮะเช็ดให้คุณผู้ชมดูครับเป็นยังไงฮะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น
คือต้องบอกว่าความแข็งแรงเขาคือรองลงมาจากเพชรเพชรคือระดับ 10แต่ของเราคือ
ใช่
Hardlex ระดับ 8 เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากความแข็งแรงที่นวินทดสอบแล้วนี่คืออะไรครับนวิน
ถูกต้อง นี่ คือเวลาเราล้างจานนะฮะหรือว่าเราอาบน้ำเนี่ยมันก็ทนน้ำด้วยนะเห็นไหมฮะยังนี่เดินอยู่นาฬิกายังเดินอยู่บอกคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้นะฮะคุ้มค่ามากๆ
ครับ มีคราบ
และอยากให้แบบว่าคุณผู้ชมได้รีบกดโทรศัพท์หาเราจริงๆ เพราะว่าวันนี้ตอนนี้เนี่ยคือถ้าของหมดแล้วคือหมดเลย
ครับคุณผู้ชมผมย้ำนะครับว่าของแล้วหมดแล้วหมดเลยจริงๆครับแต่ว่าจำนวนจำกัดเรื่องการรับประกันนี้การันตีว่าถ้า1ปีเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาเราเปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยครับแต่ความพิเศษยังไม่หมดเท่านั้นครับกับ13นาทีสุดท้ายนี่คือนาฬิกาสายหนังย้ำว่าเป็นนาฬิกาสายหนังทรงสปอร์ต
ถูกไหมฮะ ใช่ นี่ อันนี้ก็สวย
เรือนนี้มูลค่าจริงๆ 1,290 บาทไม่ต้องซื้อเพิ่มถ้าคุณโทรทันเป็น 30 สายแรก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราแถมให้ฟรีแต่ขออนุญาตคละแบบคละลายคละสีไปให้กับคุณผู้ชมแต่แปลว่าอันเรือนนี้ถ้าโทรทันเอาฟรีไปเลยครับ
อุ้ย อ่ะดังนั้นตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
13 นาทีสุดท้ายนะฮะถ้าโทรทันนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณโมดบอกแล้วว่า 30 สายแรกเราให้ด้วย
ครับ
ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปนะฮะนาฬิกาแบบ Gold Series Gold Master Series นี่นะฮะคือเนี่ยสายแบบ Stainless Steel นี่นะฮะอย่างดีเลยเราได้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีเข็มขัดหนังแว่นตากันแดดนะครับเสื้อยืดคอกลมสีดำกระเป๋าเป้ทรงสปอร์ตนะครับกระเป๋าคาดอกแล้วก็นาฬิกาสำหรับ
อย่างดีเลย
30 สายแรกที่เป็นสายหนังคุณผู้ชมครับวันนี้ราคารวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
โอ้โห
5,830 บาทถ้าจำไม่ผิด
ครับ
คือครึ่งหมื่นน่ะวันนี้คุณไม่ต้องจ่ายแต่ให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นครับ
1,090 บาทรับประกัน1ปีเต็มๆ
ถูกต้องและรับประกันของเขาเนี่ยนะครับไม่ได้ซ่อมนะจ๊ะวันนี้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรส่งไมกี้ไทยแลนด์เนี่ยเขาทำไมครับนี่เขาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีจ้า
ครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ความคุ้มค่ากับราคามันคุ้มอยู่แล้วความรับผิดชอบกับการการันตีรับประกันเราก็มีความคุ้มค่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรที่มากกว่าคุ้มค่ามากกว่านี้อีกแล้วกับไมกี้วันนี้หล่อครบทุกสไตล์
ครับ
1,090 บาทได้ไปทั้งหมดนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับทีมงานแจ้งมาว่านาฬิกาสายหนังที่คละไปให้เนี่ยตอนนี้มันเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับเพราะว่า
อ๋อ 30 สาย 30 สาย
ขอให้ 30 ให้ 30 สายแรกเท่านั้นครับจริงๆแล้วถ้าคุณไม่ทันใน 30 สายแรกเซตหลักๆคุณก็คุ้มอยู่แล้วแต่ผมอยากให้คุ้มกว่านั้นเพราะว่าคุณได้นอกจากจะเป็นนาฬิกาตัวหลักแล้วนะครับเป็นตัวไมกี้สีเรือนสีทองเนี่ยสุดหรู
ครับ ใช่
1,990 ครับมีเข็มขัดมีเสื้อคอกลมมีแว่นตามีกระเป๋าสปอร์ตใบใหญ่มีกระเป๋าคาดอกแต่ถ้าอยากให้ได้ไปคุณผู้ชมครับอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งหมดนี้ปกติแล้วเนี่ยครึ่งหมื่น ครึ่งหมื่นเราก็ซื้อได้ ถ้ามันได้เยอะขนาดนี้แต่วันนี้กับไมกี้จากฮ่องกงแต่วันนี้ไมกี้ไทยแลนด์ให้คุณผู้ชมคนไทยในราคาเพียงแค่
ครับ
1,090 บาทครับ
รับประกัน1ปีด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาไม่ซ่อมนะครับเขาเปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะได้ของใหม่ตลอดเวลาคุณผู้ชมครับบอกอย่างนี้นะฮะว่าถ้าเกิดเราเดินทางมาที่ฮ่องกงนี่นะครับนาฬิกาเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่คนต้องไปซื้อแล้วราคาเนี่ย500 เหรียญขึ้น
ไม่ซ่อมครับเปลี่ยนเลย จริง แล้ว ขึ้นชื่อที่ฮ่องกงของแพงของแพงอะไรก็แพงหมดเลย
ของแพงแต่มันดูหรูหรานะครับวันนี้ไมกี้ไทยแลนด์เลยหยิบมาเลยจากฮ่องกงนะครับมาที่เมืองไทยแล้วก็ทำราคาพิเศษคุณผู้ชมจะบอกอย่างนี้นะครับว่านาฬิกาแบบนี้เนี่ยคือมันคลาสสิกมากสีทอง
ใช่ ครับ
24K เป็นการยิงสีด้วยเลเซอร์แบบ IPG Stainless Steel 100% ไม่มีนิกเกิลผสมดังนั้นเนี่ยใครที่แพ้นะฮะใส่แล้วคันวันนี้รับประกันได้เลยนะครับไม่แพ้แน่นอนนะครับแล้วก็ความทนทานของหน้าปัดนาฬิกาของเขาเป็น
ครับ โอ้โห
Hardlex นะครับความแข็งแรงระดับ 8 รองจากเพชรเพชรคือ 10 คุณผู้ชมลองดูไม่มีรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยคุณจะใส่คุณก็ไม่จำเป็นต้องแบบระวังอะไรมากมาย
คุณผู้ชมครับ ทีมงานแจ้งมาแล้วครับพี่นวินครับตอนนี้คือเหลือประมาณแค่10กว่าสายแล้วสำหรับของแถม
ฮะ โอ้ my god
เหลือประมาณ10กว่าสายแล้วถ้าไม่ทันคือไม่ทันนะครับผมย้ำแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆวันนี้ถ้าคุณโทรทันเซตนี้คุ้มมากๆครับแล้วความที่เป็นระบบแบบ Hardlex
ครับ
มันมีความแข็งแรงรองลงมาจากเพชรเพชรคือ10
ใช่
เป็นแค่นี้ผมก็ซื้อแล้วผมฟังแค่นี้ผมก็ซื้อแล้วแต่ด้วยความพิเศษที่เป็นแบบ boy size 40 มิลลิเมตรคุณผู้ชมครับแล้วก็เดินแบบเที่ยงตรงแบบกลไกแบบ Japan Movement
ครับ
วันนี้คุณจะบุกน้ำลุยไฟคุณจะล้างมือตากฝนอะไรวันนี้สบายๆคุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมงานแจ้งมาแล้วว่าสายโทรเข้าอีกอย่างต่อเนื่องครับ
โอ้โห
นี่คือของแถมที่ได้ไป
นี่คือเสื้อที่เราใส่อยู่นะฮะหรือว่า
ก็คือเสื้อนี่แหละ
นายแบบที่ใส่อยู่แล้วก็กระเป๋าด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือของแถมที่เราให้ไปและยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังมีเข็มขัดหนังนะฮะแว่นตากันแดดแล้วก็ยังมีกระเป๋าคาดอกด้วยซึ่งเราอยากให้เซ็ตเนี่ยเป็นของคุณผู้ชมและเสริมบุคลิกภาพให้กับตัวเอง
ครับ จริง ถูกต้องครับเขา
นะฮะจะเล่นกีฬาก็ได้จะทำงานก็ได้จะไปเที่ยวก็ได้
ครับ เขาถึงบอกว่าเวลาก้าวออกจากบ้านเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือนาฬิกาใช่ไหมสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆคือเฟอร์นิเจอร์ประดับร่างกายเราคือนาฬิกาคุณผู้ชมครับ10กว่าสายแล้วที่เหลือนะครับตอนนี้เหลือแค่10กว่าสายแล้วกับทั้งหมดนี้โปร
ใช่ใช่
1,090 บาทไม่ใช่แค่นาฬิกาเรือนเดียวแต่ถ้าเป็น30สายแรกตอนนี้เหลือ10กว่าสายแล้วนี่คือนาฬิกาสายหนังทรงสปอร์ตคละลายคละแบบคละสีไปให้1เรือนเอาเป็นว่า
เนี่ย อันนี้สวยมาก
1,290 ของแถมเนี่ยให้ฟรีถ้าคุณโทรมาทัน30สายแรกครับ
และเราสองคนจะจบรายการแล้วเราจะไปสั่งทันหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆนั่นเลยกลัวจริงๆกลัวจะไม่ทัน
ดังนั้นคุณผู้ชมครับรีบโทรเข้ามานะฮะเพราะว่าเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะฮะคุณเห็นไหมว่าบุคลิกภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่
หลายวัยจริงๆ
หลายวัย คนหนึงเป็นผู้ใหญ่สูงวัยคนหนึงเป็นวัยรุ่นนะฮะบุคลิกภาพดีทั้งคู่นะฮะแล้วก็สมวัยดูดีนะฮะอย่างเนี้ยอย่างสูงอายุหน่อยประมาณสัก50 เนี่ยเขาใส่แล้วดูภูมิฐาน
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
นะฮะวัยรุ่นใส่แล้วก็ดูเท่โอ้โห
ใช่ครับย้ำเลยนะครับว่าจะเป็นวัยไหนก็ใส่ได้หรือจะเป็นฝั่งสีเข้มฝั่งผมหรือสีขาวฝั่งนวิน
ครับ
รูปร่างขาวก็ใส่ได้เหมือนกันวันนี้โปรโมชั่นย้ำนะครับว่าโทรทันเอาไปนะครับวันนี้กับไมกี้หล่อครบทุกสไตล์ครับเป็นนาฬิกาสีสายสีเอเป็นเรือนสีทอง
ครับ
รุ่น Go Master 1,990 บาทโทรทันครับเข็มขัดหนัง1เส้นครับแว่นตากันแดด UV 400 1ตัวและ1ชิ้นนะครับเสื้อยืดคอกลม1ตัวกระเป๋าสปอร์ตนะครับใบใหญ่คลาสสี1ใบ คาดอกอีก1ใบครับแบบไปให้แต่ถ้าอยากให้ทันจริงๆ30สายแรกถ้าโทรทันนะครับย้ำว่าสายหนังเป็นนาฬิกาแบบนี้ครับแบบคละลายคละสีไปให้1เรือน 1,290 ทั้งหมดเนี่ยครึ่งหมื่นคุณผู้ชมแต่วันนี้ไมกี้เมืองไทยรู้ใจคนไทยให้จ่ายเพียงแค่ 1,090 บาทครับ
1,090 บาทรับประกัน 1 ปีนะครับ มีปัญหาอะไรเราไม่ซ่อมเราเปลี่ยนเรือนใหม่ให้คุณทันทีนะครับดังนั้นตอนนี้ใครสนใจอยากจะทันสาย10
ถูกต้อง
30 สายแรก รีบกดโทรศัพท์หาเราวันนี้นะครับ
อย่างที่บอกว่าสินค้าดีมีคุณภาพครับเช็คสินค้าก่อนจ่ายเงินจัดส่งถึงหน้าบ้านกรุงเทพ3วันต่างจังหวัดประมาณ5วันด่วนๆเลยครับ คุณผู้ชมย้ำนะครับความพิเศษแบบนี้อย่ารอนะครับวันนี้ดีไซน์ระดับโลกแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติดาราเซเลบเลือกใส่ทรงแบบนี้กันทั้งหมดแล้วนะครับย้ำโปรสั้นๆอีกรอบหนึ่งก่อนเวลาจะหมดครับคุณได้ไปในส่วนของรุ่น
โอ้โห ครับ ครับ มา
Glow Master 1,990 บาทนะครับเข็มขัดหนัง1เส้นแว่นตากันแดด1ชิ้นเสื้อยืดคอกลม1ตัวกระเป๋าทรงสปอร์ตเป็นกระเป๋าใบใหญ่คลาสสี1ใบกระเป๋าคาดอกอีก1ใบคลาสสีครับแบบไปให้ครับแต่30สายแรกสุดพิเศษจริงๆตอนนี้เหลือประมาณไม่ถึง10เซตแล้วเหลือของแถมไม่ถึง10เซตแล้วครับนาฬิกาสายหนังทรงสปอร์ตคลาสสิกคลาสลายครับแบบไปให้1เรือนทั้งหมดนี้ครึ่งหมื่นกว่าครับแต่วันนี้ไมกี้ไทยแลนด์ให้คุณจ่ายแค่
ครับ
1,090 บาทครับ
1,090 บาทนะครับรับประกัน 1 ปีไม่มีซ่อมนะฮะไม่ใช่ว่าหนีไปไหนนะครับคือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีนะครับคุณผู้ชมครับหนังสือที่ผมหยิบมาเนี่ยคือหยิบมาจากที่นู่นนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วที่ไปมาคุณผู้ชมครับอยากให้ดูนะครับว่าข้างในเนี่ยเขาจะมี
ถูกต้อง ชอบจริงๆตรงนี้ ครับ ครับ ใช่ครับ
ad นะครับหรือว่าโฆษณาของไมกี้นะครับอันนี้เป็นไมกี้ที่ฮ่องกง
ครับ ครับ
วันนี้ตัวแทนจัดจำหน่ายไมกี้ไทยแลนด์นะครับเอามาให้คุณจ่ายในราคาสุดพิเศษจริงๆ
ครับ
คือที่นู่นเนี่ยประมาณสัก500 เหรียญได้นะครับคูณ 5เนี่ย 2,500
เอาจริงๆนะเวลาใครไปที่ฮ่องกงเนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อนาฬิกากลับมาแต่คุณจะไปซื้อของแพงทำไมในเมื่อไมกี้เมืองไทยวันนี้ให้กับคุณผู้ชมในราคาแค่
ถูก ครับ
1,090 บาทคุณผู้ชม5นาทีสุดท้าย 5นาทีสุดท้ายเวลามาลดลงแล้วแล้วของแถมก็ลดลงด้วยเหมือนกันดีไซน์ที่เราใส่กัน2คนผมเนี่ยเป็นตัวแทนของคนวัยกลางวัยทำงานแล้วกัน
5 นาทีสุดท้าย
<laughs> และเป็นคนแบบว่าสีเข้มหน่อยผมเป็นคนดำอยู่แล้วเป็นคนเข้มอยู่แล้วใส่มาก็ดูขึ้น
ใช่นี่
อย่างนวินเป็นคนผิวขาว
ผมให้ดูนี่นะฮะ
ยิ่งผมเนี่ยผิวเข้มนะใส่แล้วขึ้นเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมครับนี่นะฮะคือไม่ว่าจะผิวสีใดนะฮะจะเป็นคนแบบไหนก็ตามแต่นะฮะจะลุคไทยๆจะลุคแบบสวีเดนอย่างผมนะ
ใช่ ครับ นี่
คือใส่แล้วดูดี
ครับ
ด้วยสีทองเนี่ยนะฮะสีทองเนี่ย 24 มันขึ้นอยู่แล้วนะฮะ
มันขึ้นอยู่แล้วอ่ะมันตัดน่ะ
แล้ววันนี้นะฮะของแถมของเราในเซ็ตนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเยอะมากนะครับนี่เห็นไหมตัวพระเอกเลยคือนาฬิกา
โอ้โห
นะครับ stainless steel นะฮะสี24สีทอง 24K เป็นการยิงแบบ
ครับ
IPG นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูของแถมในเซ็ตของเรานะฮะมีเข็มขัดหนังด้วย
มีเยอะ
มีเยอะฮะแว่นตากันแดดนะครับมีเสื้อยืดคอกลมสีดำมีกระเป๋าเป้มีกระเป๋าคาดอกนะฮะที่มาพร้อมกับนาฬิกาของไมกี้
ทีมงานแจ้งมาว่าตอนนี้ของแถมเหลือไม่ถึง5เซตแล้วนะครับคุณผู้ชมเหลือไม่ถึง5เซตในรอบนี้แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับใครที่ดูอยู่วันนี้คุณผู้หญิงดูซื้อเป็นของขวัญให้คุณผู้ชาย
เฮ้ย เฮ้ยใส่เองก็ได้นะ
คุณผู้ชายดูอยู่ซื้อของขวัญใครไม่ซื้อให้ซื้อให้ตัวเอง
จริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับนะฮะแบบนี้ก็ใส่ได้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ซื้อไปได้2เรือนเลยแต่ว่าโทรให้ทันคือ30สายเนี่ยเราพูดตั้งแต่ต้นรายการแต่ตอนนี้มันน้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะอย่ารอช้าแล้วก็ของแถมอย่างที่บอกนะครับว่าเป็น
ใช่ ใช่ครับ
Luxury Gift Set นั่นเองนะครับคราวนี้คุณผู้ชมฮะบางทีดูแล้วสวยให้โอเคแหละฉันชอบแต่ความทนทานเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดนาฬิกาเนี่ยเราไปโดนกับของต่างๆอย่างเช่นนาฬิกาอย่างกุญแจรถฮะ
จริงๆนะที่บ้านมีนาฬิกาบ่อยเพราะอะไรป่ะเพราะหน้าปัดมันโดนขีดข่วนแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่
นี่ไง ถูกต้องนะฮะผมก็เลยทำให้ดูเลยนะครับว่ารอยต่างๆมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับคราวนี้คุณผู้ชมครับความแข็งแรงระดับ8นะครับของ
โอ้โห ครับ
Hardlex นะฮะเป็นอย่างไรต้องเอาค้อนทุบฮะ
โอ้โห
ทุบเลยนี่นะฮะ
นี่เสียงจริงนะ
ทุบไปเลยนะครับคุณผู้ชมผมเช็ดนิดนึงฮะเช็ดแล้วให้คุณผู้ชมได้ดูว่ารอยต่างๆมีไหมมันไม่มีเลยฮะ
โอ้โหคุณภาพจริงๆครับนี่คือ Hardlex นะครับเพชรระดับ10 Hardlex ระดับ8เพราะฉะนั้นครับแค่ลองลงมาจากเพชร2ระดับเอง
ครับ นี่นะฮะน้ำสบู่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะเพราะว่ามันยังทำงานเหมือนเดิมปกติเลยและสีทองก็ยังสวยสดใสนะครับคุณผู้ชมดังนั้นตอนนี้ไม่ถึง3นาทีแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับของแถมของเรามีด้วยนะครับเป็น
ครับ
Luxury Gift Set นะฮะแล้วก็รวมไปถึงนาฬิกาที่เราใส่กันอยู่นี่สวยเลยนะครับวันนี้ของเนี่ยให้แน่นมากนะครับแล้ว30สายแรกคุณผู้ชมครับเราจะได้นาฬิกาสายหนังทรงสปอร์ตอีก1เรือน
ครับ โอ้โห
มูลค่า 1,290 บาทนะครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยคือครึ่งหมื่น 5,830 นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้ดูภาพอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้ของที่คุณได้เนี่ยเยอะมากเห็นไหม
โอ้โห
เยอะมากแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,090 บาทครับ
ที่สำคัญครับรับประกัน1ปีถ้ามีปัญหาผมไม่ซ่อมนะครับไมกี้เมืองไทยไม่ซ่อมเพราะว่าเปลี่ยนเรือนใหม่ให้ทันทีครับ
ถูกต้องครับดังนั้นนะฮะตอนนี้รีบโทรหาเราเหลือเวลาไม่ถึง2นาทีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ของแถมนาฬิกาสายหนังครบ
เฮ้ย
30 แล้วแต่ว่าวันนี้ให้ทีมงานโทรหาไมกี้ไทยแลนด์เลย
ผมไม่อยากบอกเลยอ่ะ ครับครับ
ขอต่อให้อีก 20 สายครับคุณผู้ชม
โอ้โห
ขอต่อให้ 20 สาย เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่แล้วคิดว่าเฮ้ยมันหมดจริงๆ มันหมดไปแล้วครับ แต่ว่าแถมให้อีก 20 สาย
ไอ้ที่ดีใจไม่ใช่อะไรนะเราสองคนยังมีโอกาสได้อยู่นะครับหลังจบรายการดังนั้นนะครับตอนนี้เพิ่มให้อีก20
ยังมีโอกาสได้อยู่
สายรีบโทรหาเรานะครับนาฬิกาตัวนี้นะฮะเป็น Gold Master Series นะฮะคุณผู้ชมครับสีทองสวยเลย
ครับ
Stainless Steel นะครับอย่างดีก็อันนี้เนี่ยคือ 1,990 นะฮะคุณผู้ชมครับ Mikey Thailand ทำราคาพิเศษเลยแล้วก็วันนี้ยังมีเซตที่เป็น
ใช่
Luxury Gift Set ด้วยนะครับมีทั้งเข็มขัดหนังแว่นตาเยอะแยะมากมายแต่ทั้งหมดทั้งมวลสู้ความแข็งแรงไม่ได้คุณผู้ชมครับผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอย่างของอะไรไปขีดข่วนที่หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ โอ้โห ใช่
มันก็ไม่ได้เป็นรอยอะไรเลยนะครับ
บางทีถ้าเป็นรอยจริงๆคนก็ไม่ใส่เลยนะเขาถือนะ
ให้ทำแบบเนี้ยแบบ
โอ้โห
ทีมงานบอก
สว่านเลยเหรอ
พี่ซัดเลยนี่เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับว่ารอยต่างๆไม่มีเลยทีมงานบอกมาอีกว่าพี่ทุบเหอะเพราะว่า
โอ้โห ใช่
Hardlex ระดับ8เนี่ยต้องทุบ
จริงๆเราก็กลัวไม่อยากให้นวินทุบนะแต่นี่คือทุบให้ผู้ชมได้เห็น
นี่ ให้เห็นเลยนะฮะคุณผู้ชมครับไม่เป็นอะไรเลยนะฮะเช็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยให้คุณดูเหมือนของใหม่เลยฮะคุณผู้ชมครับ
โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้10 กว่านาทีสุดท้ายย้ำอีกรอบหนึ่งครับวันนี้คุณได้ไปครับรุ่น Go Master ครับ 1,990 ของแถมก็จะมีในส่วนของเข็มขัดมีแว่นตามีเสื้อยืดกระเป๋าทรงสปอร์ตกระเป๋าคาดอกแต่30
ครับ
สายแรกเมื่อกี้หมดไปแล้วนาฬิกาเรือนนี้หน้าจอเนี่ยเพิ่มให้20 สายเพราะฉะนั้นวันนี้ 1,090 บาทครับ
คุณผู้ชมรีบโทรให้ทันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับไม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะ
บ
ไม่มีไม่